แกลบมีประโยชน์กับต้นพืชอย่างไร แต่ถ้าเรานำไปหมักก่อนนะครับ ต้นพืชของเราจะได้รับประโยชน์จากแกลบเต็มที่ เดี๋ยวตามไปดู วิธีการหมักแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่า ใช้ในพืชผักของเรางามแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้ประโยชน์จากแกลบ ก่อนที่เราจะนำแกลบไปใช้นะครับ ถ้าเรานำไปหมักก่อน จะได้ประโยชน์กับต้นพืชผักของเรามากเลยนะครับ วิธีการหมักแกลบโดยเราจะเตรียมภาชนะที่มีฝาแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีถังแบบนี้นะครับ จะใช้เป็นถุงพลาสติก ซึ่งผมได้ทำการหมักแกลบไว้เห็นไหมครับ และใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีสองอย่างนะครับ ไม่ว่าจะถังหรือว่าถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ เราใช้วิธีการฝังดินคือการขุดให้เป็นหลุมนะครับ และนำถุงพลาสติกไปปิดไว้ ในการหมักแกลบก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการหมักแกลบใช้กับพืชผักของเราได้แล้วครับ ก่อนที่เราจะใช้ประโยชน์จากแกลบแกลบใหม่แบบนี้ เราก็ใช้บำรุงพืชผักของเราได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ได้ประโยชน์จากแกลบมากที่สุดเลยนะครับ เราจะต้องนำแกลบใหม่แบบนี้นะครับ ไปทำการหมักก่อน วิธีการหมักก็ง่ายๆครับ เรานำแกลบใหม่ใส่ภาชนะกันเลยครับ การหมักแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่า เราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้ว น้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วแบบนี้นะครับ ได้มาอย่างไร ถ้าทุกท่านขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ไม่เป็นนะครับ ไปดูวิธีการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ทางช่องของผมได้ครับ และถ้าใครขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ไม่เป็น เราสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีขายนะครับสำหรับน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วแบบนี้นะครับหนึ่งขวดประมาณหนึ่งร้อยแต่เราสามารถใช้ได้นานเลยนะครับ ในการหมักแกลบใหม่แบบนี้นะครับ ให้เป็นแกลบเก่า เราจะต้องใช้น้ำเปล่าเป็นส่วนผสมนะครับ และใช้น้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วประมาณ หนึ่งแก้วหรือ สองร้อยซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตรนะครับ และการใช้แกลบนะครับ เราจะใช้ประมาณ สองกิโลนะครับ โดยการใช้น้ำนะครับ ที่เราผสมด้วยน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้ว เทลงใส่ในแกลบใหม่เลยครับ แล้วเราทำการคนแบบนี้แหละครับ ให้เข้ากัน แต่ถ้าเราไม่มีน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วเป็นตัวช่วยในการหมักแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะครับเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ เราก็ต้องใช้เวลานานในการหมักแกลบใหม่ให้เป็นแกลบเก่านะครับถ้าเกิดว่าเราหมักแกลบประมาณสิบห้าวันนะครับเราก็ต้องขยายในการหมักแกลบเป็นหนึ่งเดือนนะครับ น้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วช่วยในการหมักแกลบได้อย่างไรน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วจะไปช่วยย่อยแกลบเพราะว่าแกลบจะมีความร้อนนะครับเมื่อน้ำ อี เอ็ม ไปช่วยย่อยสิ่งต่างๆที่อยู่ในแกลบนะครับแกลบจะหมดความร้อนและแกลบจะมีประโยชน์ในการบำรุงต้นพืชได้ครับ และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วใช้กับแกลบได้ปริมาณเท่าไหร่ดูดิครับ เมื่อแกลบมีความชุ่มชื้นเห็นไหมครับแบบนี้นะครับ เกาะตัวกันแบบนี้แสดงว่าน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วนะครับเข้าไปแทรกทุกอนูของแกลบเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับได้ผลดีและหลังจากนี้นะครับเราจะนำใส่ถังซึ่งเราเตรียมไว้ครับหรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีถังพลาสติกแบบนี้จะใช้เป็นถุงพลาสติกในการหมักแกลบก็ได้นะครับใครไม่มีสองสิ่งนี้นะครับเราใช้วิธีการขุดหลุมนะครับและนำแกลบไปใส่ใช้อะไรก็ได้นะครับไปทำการปิดไม่ว่าจะเป็นสังกะสีหรือจะเป็นพลาสติกก็ได้นะครับไปปิดไว้ในการหมักแกลบเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรานำแกลบมาใส่ลงในภาชนะกันเลยครับ ถ้าเราใช้น้ำ อี เอ็ม นะครับในการหมักแกลบเราจะใช้เวลาน้อยลงนะครับคือเราจะใช้เวลาในการหมักแกลบนะครับประมาณสิบห้าวันและหลังจากสิบห้าวันไปแล้วแกลบแบบนี้จะมีประโยชน์กับต้นพืชมากเลยนะครับและคลิปนี้ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในวิธีการหมักแกลบด้วยน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและหลังจากนี้นะครับเราจะปิดฝาไว้เลยครับ ปิดฝาไว้แบบนี้นะครับประมาณสิบห้าวันเราจะได้แกลบแบบนี้กันเลยครับผมพามาดูนะครับแกลบซึ่งผมได้หมักไว้นานแล้วและใช้ในสวนพืชผักภายในบ้านของผมนานแล้วนะครับแกลบแบบนี้มีประโยชน์กับต้นพืชมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับแกลบแบบนี้มีประโยชน์กับต้นพืชมากซึ่งผมได้หมักไว้นานแล้วและดูสภาพของแกลบหมักดิครับ ล้วน และซุยแบบนี้เห็นไหมครับ แกลบแบบนี้นะครับเราจะนำไปผสมกับดินปลูกก็ได้นะครับหรือเราจะนำไปปลูกหรือว่าไปเพาะต้นพืชก็ได้นะครับมีประโยชน์มากมายทำให้ต้นพืชเราโตเร็วติดดอกออกผลไวเพราะว่าแกลบแบบนี้นะครับเป็นปุ๋ยชั้นเลิศนั่นเองครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากวิธีการหมักแกลบก่อนที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์กับต้นพืชนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมแกลบแบบนี้นะครับไม่มีวันหมดอายุเห็นไหมครับ และใช้บำรุงพืชผักให้โตไวติดดอกออกผลดีเลยครับ